แต่หารู้ไหมว่าในสวนของเราเองเนี่ย
มี
มี
ใช่ จนอาจารย์บอกว่าอย่าทิ้งนะ
ครับ
ให้วางรอบๆต้น
ครับ
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่าเขามีประโยชน์จริง
ใช่
โอ้นี่ขนาดบนดินนะครับ
กรอบให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ
ๆ เนาะ
โอ้โหนะครับ ลูกตรงไหนตกตรงไหนนะครับนะฮะ
สวยงาม
ระบบรากก็จะ ขึ้นมาโผล่ขึ้นมานี่คือ อินทรีย์วัตถุที่สำคัญที่สุดของทุเรียนก็คือตัวมันเอง
ตัวมันเอง
ใช่ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สั้นค่ะ
ครับ สวัสดี FC เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอยู่ในสวนของพี่เจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อยากจะมานำเสนอให้ FC เกษตรเปิดใจได้รู้จักความสำคัญของอินทรีย์วัตถุ
อือฮึ
นะครับอยู่ในสวนทุเรียนมีความสำคัญยังไง ซึ่งทุกคลิปเนี่ยที่เรากล่าวมานะครับว่าอินทรีย์วัตถุที่เราจะหามาใช้เนี่ยในสวนทุเรียนเนี่ยมาจากไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
ทั้งในขี้อะไรต่างๆถูกไหม
ถูกต้อง
ขี้ไก่
ค่ะ
ขี้หมู
ขี้วัว
ขี้วัว
ค่ะ
นะครับแต่หารู้ไหมว่าในสวนของเราเองเนี่ย
มี
มียังไง
ใช่
หาได้จากไหนพี่เจี๊ยบอ่ะ
หาได้จากใบค่ะ
หนึ่งใบ สอง
ลูกทุเรียนที่เราตัดทิ้ง
ลูกทุเรียน
ที่ตอนที่มันที่เราตัดแต่งอะค่ะ
แต่งลูกนะลูกประมาณเท่ากระป๋องนมเท่าขวด่โค้กอะไรเงี้ยที่เราเลือกลูกกันใช่ไหม
ใช่ ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีแต่มันใช้เวลานะครับ
อือฮึ อืม
แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อขี้วัวมาใส่ มันก็ใส่ได้เลยนะครับแต่หารู้ไหมว่าขี้วัวเนี่ยนะครับมันกินหญ้ากินอะไรลงไปแล้วมันดูดซับธาตุอาหารเอาไปใช้ละที่เหลือมีแค่
ค่ะ อืม อ๋อกาบ
เศษซากกากเท่านั้น
อ๋อค่ะ
นะครับมันก็ทำให้แค่โครงสร้างดินเท่านั้นแต่หลักๆเลยนะครับอินทรีย์วัตถุที่มาจากตัวมันเองแต่งใบอย่างที่พี่เจี๊ยบว่าเนาะแต่งกิ่งแต่งลูกอะไรต่อมีอะไรแล้วเอามาไว้โดยรอบ
อือฮึ อืม ใช่ค่ะ ใช
นะครับ
่
มันก็จะย่อยสลายมันดูดธาตุอะไรขึ้นไปอ่ะ N P
โอเค
K
ใช่
แล้วก็จุลธาตุอะไรต่างๆ
ค่ะ
พอย่อยสลายเสร็จปุ๊บ มันก็ปลดปล่อยตรงนั้นออกมานะครับอยากจะให้FC
อืม ค่ะ
ของเกษตรเปิดใจเนี่ยได้มาดูพร้อมๆกับพวกเรา
ใช
นะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยได้อะไรบ้าง
่ ค่ะ
นะครับมาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของพี่เจี๊ยบ ใบหลังจากที่แต่งพี่เจี๊ยบก็เอามากองเป็นลายรอบเอาไว้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วลูกนะฮะที่พี่เจี๊ยบแต่งออกมานะครับก็มาวางกองเอาไว้นะฮะเห็นไหมครับ
อืม เหลือเชื่อเนาะ
ผ่านไป5เดือนนะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
5 เดือนนะครับ แล้วเขาก็จะเกิดการผุพังในระบบธรรมชาตินะครับ
อืม
ก็จะเข้ามาย่อยสลายนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วพอหนามมันตอนแรกมันแข็งมากเลยนะครับผ่านไป5เดือนโอ้โหยุ่ยนะครับ
ใช่ ยุ่ยเลยอะ
นุ่มมากนะครับเป็นฮิวมัสนะครับ
อืม
เป็นฮิวมัส เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นเยี่ยมแล้ว ระบบรากเนี่ยนะครับ มันก็ชอบมากเพราะมันเป็นตัวของมันเอง
อืม
มีธาตุอาหารที่มันต้องการที่ดูดขึ้นไปแล้วปล่อยทิ้งลงมาแล้วก็ย่อยสลายรากก็จะขึ้นมาหุ้มเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ โอ้ดูดิ นี่ค่ะเนี่ยรากเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหดู นะครับ
อันนี้คือรากของมันขึ้นมากินลูกมันเลยนะ
ใช่ใช่เห็นไหมครับ
โอ้
ระบบรากดีมากนะครับ เนี่ย รากมันแน่นมากเดี๋ยวผมจะ
โอ้นี่ขนาดบนดินนะเนี่ย
กรอบให้ดูนะครับเห็นไหมฮะ
เนาะ
โอ้โหนะครับ ลูกตรงไหนตกตรงไหนนะครับนะฮะ
สวยงาม
ระบบรากก็จะ ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาแล้วมันง่ายต่อ การ ดูดซับธาตุอาหาร
ค่ะ
1มันมีความโปร่งในตัว
อืม
2นะครับมันมีความชื้นในตัว
ค่ะ
แล้วเวลาเราหว่านปุ๋ยลงไปเนี่ยนะครับพี่เจี๊ยบ พอปุ๋ยโดนน้ำนะครับแลกเปลี่ยนประจุกันระบบรากตรงนี้เยอะมากแล้วก็จะดูดซับได้เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ทำให้ระบบใบดีขึ้น
อ๋อ อือฮึ
รากมากได้กินปุ๋ยดีใบก็แทงต่อยอดออกมาได้ดีนะครับนี่คือ
ใช่
อินทรีย์วัตถุที่สำคัญที่สุดของทุเรียนก็คือตัวมันเอง
ตัวมันเอง
ใช่ อ่ะอย่างของพี่เจี๊ยบเนี่ย เดี๋ยวรอบต่อไปในพี่เจี๊ยบแต่งจะต้อง ขนทิ้งไหม
ไม่แล้ว
ไม่ละ
แต่เมื่อก่อนทิ้ง
เพราะว่า
จะมีความรู้สึกว่า ทิ้ง จะ
มันละเกะละกะ
การทำงานก็อย่างหนึ่งที่ว่าเกะอย่างที่สองก็คือเราไม่เข้าใจเราคิดว่ามันคือเชื้อราที่ไม่ดี
หนึ่ง กลัวมันจะเกิดเชื้อราที่ไม่ดี
ใช่ค่ะ
สอง
สองก็คือเวลาเรา ฉีดพ่นยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่าอุ๊ยมันเกะกะอะ
มันละเกะละกะเดี๋ยวเดินไปเตะน้ำทิ่ม
ใช่แล้ว เอออะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลย
ครับ
จนอาจารย์บอกว่าอย่าทิ้งนะให้วางรอบๆต้น
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่าเขามีประโยชน์จริงๆอืม
ใช่ ซึ่ง กว่าจะเห็นประสิทธิภาพเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับมันไม่ได้ทำกันแค่1เดือนหรือ2เดือน
อืมมันใช้เวลา
มันต้องทิ้งไว้5เดือนขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เห็นชัดๆเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นกว่าที่จะบอกใครคนใดคนหนึ่งพี่เจี๊ยบ ให้เห็นว่าสิ่งที่เราบอกเนี่ยความจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะใช้เวลา5เดือน
อือฮึ
รอคอยไม่ได้แล้วครับเก็บทิ้งดีกว่า
<chuckles> ใช่
นะครับนอกจากเหตุผล2เหตุผล1ละเกะละกะ2กลัวเป็นโรคแบบนั้นแบบนี้
ใช่ค่ะ อืม
อันที่3ตัดหญ้าลำบาก
อืมใช่คนตัดหญ้าจะบ่น
คนตัดหญ้าบ่นนะครับ
ใช่
นี่พ่อครับ
ว่า
ครับ
ผมข้อเท้าพลิกเพราะลูกเนี้ยในแปลงพี่เจี๊ยบครับ
<chuckles> ใช่ๆ
นี่ก็อยู่ในละเกะละกะไงถูกไหม
<chuckles> อาใช่ๆ
อยู่ ในละเกะละกะแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของการทำสวนเนี่ยทำสวนไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
อือฮึ
เราทำสวนเพื่อให้ตัวมันเองมีการบำบัดนะครับธรรมชาติบำบัดในตัวมันเองให้สภาพดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอินทรีย์วัตถุด้วยตัวมันเองนะครับ
อือฮึ อืม
อันนี้เราจะไม่มีความกังวลในเรื่องของการเดินไปเตะนะครับ
ค่ะ
ห้ามไปช้อปปิ้งใต้ต้นทุเรียนเด็ดขาดนะ ใช่ไหมไม่งั้นจะเดินไปเตะ
โอ้
ให้ไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ กรุณาไปให้ถูกที่
ไปโอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปมากกว่านี้นะครับ
เออเดี๋ยวจะไปมากกว่านี้ละ
เนี่ยนี่คือ ถ้าเกิดว่า นี่มันเป็นอาหารมีโปรตีนมีแป้ง มีนี่เศษซาก embryo เนี่ยมีโปรตีนสูงมากนะฮะเนี่ย
อ๋อนี่ไงเออเปลือก
มันรีบวิ่งเข้าไปหาเลย
นะฮะ
อืม
พวกนี้เนี่ยจะเป็นอาหารชั้นเลิศเลยเพราะว่าเม็ดก็จะเก็บสะสมอาหารไว้ให้ embryo ไว้ให้ต้นอ่อนต่อไปแต่ตอนนี้ไม่ถึงต้นอ่อนละระบบรากมากินก่อนละนะครับมาย่อยส่ลายมาดูดธาตุอาหารตรงนั้นไปละ
ใช ค่ะ
ถ้าสมมุตินะ
ค่ะ
ในลูกทุเรียนเนี่ยที่เราแต่งลงมาเนี่ยนะครับแน่นอนมันมีอาหารข้างในอยู่แล้ว
อือฮึ
มันอาจจะมีแป้งมีวุ้นมีอะไรแต่ยังไม่พัฒนา
ค่ะ
ฉีด บาซิลัสซับติลิสลงไป
อือฮึ
ฉีดเข้าไปในลูกเนี่ยให้มันมีการเลี้ยงมีการขยายพันธุ์ข้างในแล้วก็มาวางอยู่อย่างเงี้ยโอ้โห ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการจัดการเชื้อร้ายในสวนเราเป็นอย่างดีแต่ผมพูด
อื ม
ให้ฟังเฉยๆนะ
อือฮึ
ไม่มีใครทำแบบนั้นนะผมก็ยังไม่เคยทำ
ไม่จะทำเลย
นะครับ มีแต่ทำแบบว่าเอาเชื้อบาซิลัสซับติลิสเนี่ยที่ขยายมาแล้วเนี่ยสเปรย์ลงไป
ค่ะ
นะครับจะเป็นตัวหนึ่งเลี้ยงเชื้อนี่อาหาร ของเชื้อบาซิลัสนะครับ
อืม
มันก็จะขยายพันธุ์แล้วก็ไป กำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่า นะครับอันนี้ดีมากๆนะฮะ
กดไลค์ค่ะ
ก็เลย <laughs>
<laughs>
เอาละครับนะฮะแล้วก็จบกันในเรื่องของอินทรีย์วัตถุมีความสำคัญที่สุดนะครับในสวนทุเรียนนะครับแต่ที่สำคัญต้องเป็นตัวของมันเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่จบครับมี
ครับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าใช้พวกแบบว่า ขี้ไก่ ขี้ค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ช่วยสอนหน่อยครับว่าขี้แต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกับไอ้นี่ยังไง
ครับ เอาตามประสบการณ์
ค่ะ
นะครับตามประสบการณ์ตามข้อมูลเชิงวิชาการเนี่ยก็อ่านทีไรก็เป็นข้อมูลเดิมนะครับคือประเภทขี้ทั้งหลายเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งที่เขากินเข้าไปเนี่ยก็คือเขาต้องการไปดูดซับธาตุอาหารตรงนั้นเอาไปใช้
อือฮึ ใช่
สมมุติว่ามันมีแป้งก็ดูดแป้งหมดสมมุติว่ามันมีโปรตีนก็ดูดโปรตีนหมดสมมุติว่ามีแร่ธาตุก็ดูดแร่ธาตุหมดที่เหลือก็จะเป็นเศษซาก
ค่ะ อือฮึ อืมใช่ที่เขาเป็นกากออกมาใช่
เป็นกาก เป็นกากออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือกากนะครับแต่สิ่งที่เราได้จากเศษซากของทุเรียนเอง วัวไม่ได้มากินใบทุเรียนแล้วขี้ให้เรามาใช้
อือฮึ
นะครับ ไก่กาหมูนะครับไม่ได้กินลูกทุเรียนหรือว่ากินใบทุเรียนแล้วขี้เอาเศษซากมาใช้แต่สิ่งที่มันใช้ก็คือธาตุอาหารโดยตรง
อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราอยากจะใช้ขี้วัวแต่เราคิดอีกมุมหนึ่ง สมมุติว่าหญ้าเนเปีย เนี่ยมันมีโปรตีนสูงมากมันมีโน่นนี่นั่นสูงมากแล้วเอาไปบดสับสับสับหมักแล้วเอามาหว่านอันนี้ผมว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าขี้วัวด้วยซ้ำถูกไหม
โอ้ค่ะ
ก็หมักเองโปรตีนยังอยู่
หมักเอง ค่ะ
พวกแป้งยังอยู่นะครับอะไรต่อมีอะไรยังอยู่หมดนะครับอันนั้นจะมีประโยชน์มากแต่เราไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ
ไม่ใช่ที่จะต้องไปมุ่งอะไรขนาดนั้นถูกไหม
อ๋อใช่อืมใช่ค่ะ
ขนาดเศษซากใบเรายังไม่อยากจะใช้กันเลยของดีๆ
ที่มีอยู่
ที่มีอยู่ยังไม่อยากจะใช้กันเลย
เก็บทิ้งเก็บทิ้ง
นะฮะมีเหลือจะไป เกี่ยวเอาหญ้าโน่นนี่นั่นแล้วก็จะมาใส่อีกทีผมว่า มันย้อนแย้งกันแล้ว
ใช่ๆถูกต้อง
นะถูกไหม เพราะนั้นสิ่งที่มีอยู่นะครับใช้เถอะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเอามาวางไว้อย่างเงี้ยเนาะ 5 เดือนเท่านั้นถูกปะ
เออใช่ ถูกต้อง
ให้จุลินทรีย์มันย่อยสลายเองนะให้ธรรมชาติบำบัดของมันเองนะครับ
อาจารย์ช่วยสอนเรื่องไอ้นี่หน่อยครับว่าไอตัวอินทรีย์วัตถุเนี้ยจะช่วยในการหน่วง
อันเนี้ยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้นะครับแต่หลายคนผมก็เชื่อว่ารู้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อินทรีย์วัตถุเนี่ยจะเป็นตัวซับธาตุอาหารได้ดีมาก
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะไนโตรเจนซึ่งมีโอกาสที่จะสลายไปเปลี่ยนรูปกันอยู่ตลอดนะครับจากแอมโมเนียไปเป็นไนเตรตนะฮะไนไตรท์ไนตรัสแล้วก็ลงมาเป็น
อือฮึ
ไนเตรตแล้วก็เป็นแอมโมเนียวนกลับไปกลับมาโดยแบคทีเรียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับในเศษซากนะจะมีตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสาร DMPP
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ยากมากจะสกัดออกมาแต่มันอยู่ในเศษซากพวกนี้เรียบร้อย
อืม
นี่คือความพิเศษ ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเกิดเราปลูกผักนะครับปลูกผักในกระบะเพาะที่เป็นทราย
ค่ะ
นะครับในเป็นทรายแล้วใช้ระบบ ไฮโดรโปนิก นะครับปล่อยอาหารลงไปเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วระหว่างที่ที่เป็นกระบะทรายกับที่ที่เป็นกระบะทราย
อืม
คลุกเคล้ากับปุ๋ยอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
อย่างดีนะครับ อันไหนเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันลองเดาครับ
ก็ต้องอันที่สองค่ะ
อันที่สองที่มีอินทรีย์วัตถุนะครับมีเศษซากใบไม้หมักโน่นนี่นั่นลงไป มันจะ <laughs> เขียวแล้วมันก็จะเจริญเติบโตดีมากนะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองง่ายๆนะครับง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ สารที่อยู่ในเศษซากพวกนี้นะครับ
เศษซากค่ะ
เขาเรียกว่า บ้านนอกเขาเรียกนะครับผมไปจำเข้ามาเขาเรียกว่า
อือฮึ
dimethyl pyrazolyl phosphate หรือสาร DM บ้านนอกเขาคุยกัน
อันนี้บ้านนอกเหรอคะ เขาก็อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ไปได้ยินเขามาแล้วก็ฟังมาแล้วก็จำมานะครับวันนั้นไปทำบุญด้วยหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะผมเลยมั่นใจมากนะครับ
ตายแล้ว ค่ะ
นะ เป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับว่ามีความสำคัญมาก
เข้าใจ
โอเค
โอเค
มั่วถูกกันเยอะ
โอเคครับนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ในเรื่องของอินทรีย์วัตถุนะที่สำคัญก็คือตัวเองนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ